สวัสดี FC ติงแมคโครนะครับ สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ เช้านี้ก็ ไหว้รถเหมือนกันนะครับ วันนี้จะแยกเป็นสองที่นะครับไหว้ตรงนี้ไหว้ที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยว ไปไหว้ที่หน้างานนะครับแมคโครกับ6ล้อ อยู่หน้างานนะครับ ที่วัดขนอนนะครับ ก็เลยต้องแยก เป็นสองที่นะครับ ก็ไหว้สองที่นะครับไหว้ที่นี่แล้วก็10ล้อกับ ปิกอัพนะครับ แล้วก็ไปไหว้ที่ หน้างานอีกที่หนึ่ง <laughs> เช้าเช้ากลับมาหนาวได้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ไหว้ที่ศาลนะครับหน้าบ้านก็ ไหว้ตาม ปู่ย่าตายายนะครับพ่อแม่นะครับ เขาไหว้แล้วก็ไหว้ นึกถึงแต่สิ่งดีๆนะครับที่จะเข้ามาก็ ตรุษจีนก็ ขอให้ เพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับ เฮงๆมีความสุขเจริญในหน้าที่การงานกันทุกคนนะครับวันนี้มา อวยพรกัน <laughs> แต่เช้าอวยพรกันก่อนเลยนะครับหัวคลิปเลย <laughs> ก็วันตรุษจีนนะครับก็อยากจะให้ เฮงๆรวยๆนะครับ คนขับแมคโครก็ ขอให้ได้ ซองแดงเยอะๆนะครับ หน้าที่การงานเจริญนะครับเถ้าแก่ก็ ใครสำหรับใครที่เริ่มกิจการก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองดีๆนะครับ มีงานมีการเข้ามาทั้งปีนะครับใครที่อยู่ตัวอยู่แล้วรวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ มีความสุขกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับที่หน้างานนะครับก็ เดี๋ยว จะเกิน การไหว้นะครับส่วนติ่งแมคโครเนี่ยแล้วแต่นะครับว่าใครแต่ละคนจะไหว้ยังไงนะครับ ส่วนผมก็ไหว้ตามเฒ่าแก่นะครับเฒ่าแก่เขาไหว้ผลไม้มานะครับ พอเรามามีของเราเองเราก็ไหว้ผลไม้นะครับแล้วก็ของหวานนะครับ ส่วนมากจะเน้นผลไม้นะครับแล้วของหวานเท่าที่หาได้นะครับ แล้วก็น้ำชานะครับจะไม่ ผมก็จะไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้ไหว้เหล้าไหว้เบียร์อะไรนะครับเหมือน คนอื่นๆนะ ก็จะไหว้แบบ ของที่เป็นผลไม้นะครับสำหรับไหว้รถนะครับ ที่เป็นผลไม้เป็นของหวานซะส่วนมากนะครับ น้ำชา เราก็ ไหว้ตามเฒ่าแก่นะครับเห็นเขาทำมาอยู่กับเขาเป็น10 ปีเราก็ซึมซับเข้ามานะครับว่า ถึงเวลา วันตรุษจีนนะครับ ปีหนึ่งไหว้สักครั้งหนึ่งก็เหมือนกับ เรา ตอบแทนบุญคุณนะครับเครื่องมือทำมาหากินโดย ส่วนใหญ่แล้วนะครับคนไทยเนี่ย นึกถึงบุญคุณนึกถึงอะไรอ่ะ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันการอยู่ด้วยกันแล้วเกิดความผูกพันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือรถลาที่เราใช้นะครับเกิดความผูกพันแล้วเราก็ เวลาที่เราคับขันหรือเวลาที่เราแบบ อยากมีที่พึ่งนะครับเราก็จะนึกถึงสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ย่านางหรือว่าตามความเชื่อนะครับหรือว่าเป็น พระเป็นเกจิ นะเป็นพระหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อต่างๆที่เรานึกถึงก็ เราก็ ช่วยเราในตอนนั้นที่เราแคล้วคลาดมาด้วยไม่ว่าด้วยอะไรก็ตามนะครับเราก็เลย อยากจะตอบแทนนะครับ เราก็เลยอยากจะตอบแทนตรงนั้นนะครับก็เลยมาถึงเวลา ถึงปีถึงตรุษจีนเราก็ไหว้กันครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าเป็นความเชื่อนะครับความเชื่อของผมเองตัวผมเองนะครับเล่าประวัติของผมเองก็ได้นะ นะ ก็ ปู่ย่าตายายเขาก็ไหว้นะครับไหว้ไก่ไหว้อะไรไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ไหว้ไก่สมัยก่อนน่ะ ปู่ไม่ได้เป็นคนจีนผมก็ไม่ได้เป็นไม่มีเชื้อสายจีนเลยนะครับ เพียงแต่ว่าไหว้ตามบรรพบุรุษเราเขาไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้แล้ว ก็ไม่ได้เชื่อ แบบถึงขั้นงมงายว่าต้องไหว้แล้วต้อง <chuckles> ใช้เงินเยอะแยะมากมายไหว้ตาม จะว่างมงายก็ไม่ใช่ จะไหว้ตามเขาไหว้ตามคนรวยเราก็ถ้า พูดง่ายๆก็คือตามฐานะดีกว่าตามที่เรามีตามที่เรา ทำแล้วเราสบายใจนะครับ ทำแล้ว ไหว้แล้วก็ ให้ลูกหลาน ได้มีกินบ้างนะครับ แจกคนแก่บ้างขนมของนิ่มๆนะครับแจกเขาบ้างเรากินบ้างนะครับ ปู่ผมก็ทำแบบนี้นะครับสมัยก่อนนะ แทบจะทุกบ้านนะครับชาวบ้านเนี่ย ปู่ย่าตายายเราเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงไก่นะครับไก่ชน เลี้ยงหมูนะครับ เราเห็น <chuckles> ปู่คงเห็นเขาไหว้มีไก่มีหมู ลูกหลานก็จะไปมองเขากินอะไรแบบนี้นะครับฟังจากย่าผมเล่าให้ฟังครับ ลูกหลานก็ไปมองเขากินหรือว่าเราไม่ได้ไป เรียกว่าอะไรเราไม่ได้ไปเป็นลูกน้องไม่ได้ไปทำงานกับเขาเราก็ ไม่ได้ไปกินกับเขานะครับ ทางปู่ก็เลยไหว้บ้างนะครับก็มีไก่อยู่แล้วในบ้านก็มีไก่นะครับ ในบ้านก็มีไก่ มีหมูก็เลี้ยงนะครับก็ทำไก่นะครับวันวะถึงวันจ่ายวันจ่ายเขาก็จะทำไก่ นะครับทำไก่ต้มไก่แล้วก็มาไหว้แล้วก็ลูกหลานก็มากิน ก็มาจะมาครอบครัวใหญ่สมัยก่อนนะครับ ก็จะมีลูกหลายคนนะครับก็จะมากินมา เห็นหน้าเห็นตากันนะครับได้ไม่ต้องไปกินบ้านอื่นนะครับ <laughs> ก็ได้ไม่ต้องแบบว่าไม่ใช่ ก็ไม่ต้องไป อิจฉาเขานะครับบ้านเราก็มีอะไรประมาณนี้ครับก็เป็น อันนี้ว่าเล่าถึงปู่ครอบครัวของผมเองนะครับ <laughs> ปู่ย่าตายายที่เขาไหว้กันนะ ก็ ไม่ได้ว่ามีเชื้อสายจีนอะไรนะครับเราก็ไหว้ตามแล้วก็อย่างที่บอกตอนแรกก็ ขอบคุณเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินของเราด้วยนะครับโห ยาวเลยไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่หนึ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็นหน้างาน นะครับอีกที่หนึ่งที่เรา ไหว้นะครับปีนี้ ไหว้ มาสองที่นะครับ ที่บ้านแล้วก็มาหน้างานที่แมคโครนะครับที่ อำเภอโพธารามนะครับวัดขนอนนะครับ นี่อันนี้ก็ไหว้ชุดหนึ่งชุด เครื่องมือทำมาหากินเรานะครับก็เหมือนเป็นการรำลึก บุญคุณนะครับที่เราได้ ใช้ทำงานนะครับแล้วเราก็ทำงานร่วมกันนะครับความผูกพันอย่างที่บอกนะครับ นี่ก็ไหว้เดี๋ยว แมคโคร6ล้อนะครับ ก็มาอันนี้ก็มาปรับพื้นที่นะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ปรับพื้นที่ ตอนนั้นถมไว้นะครับ2 ปีนะครับบ่อนี้ ถมไว้แล้วก็ มาเอา ขุดออกนะครับให้เตี้ยลงเพื่อจะได้กว้างแล้วก็ เฮียเขาจะทำ โรงเรือนนะครับนี่ โรงเรือนกล้วยไม้นะครับนี่กล้วยไม้ ขอบคุณเฮีย นะครับที่เรียกมาใช้บริการอีกแล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเฮียไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู หลังจากเสร็จตรงนี้ก็ไปขุดบ่อนะครับ ขุดบ่ออยู่ด้านท้ายนู่นนะครับ ก็โอ้ไว้ดูเป็นคลิปหน้าดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับนี่ ที่ขุดไว้น้ำเต็มเลยนะครับ ถ้าน้ำคลองชลประทานปล่อยมาก็จะเต็มประมาณนี้ครับแล้วก็ล้นออกนะครับ นี่อันนี้เดี๋ยว ตัดเป็น คลิปวันตรุษจีนไปนะครับก็ ขอให้นะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับรับแตะเอียนะครับแล้วก็เฮงๆปังๆงานการดีๆกันทุกคนนะครับ สำหรับคนที่เริ่มกิจการก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ถ้าเป็นพนักงานอยู่บริษัทไหนก็ขอให้ก้าวหน้านะครับเด่นดังในหน้าที่การงานนะครับ ประทัดผมไม่มีนะครับไม่ได้จุดหลายปีแล้ว ก็ บีบแตรเอาบ้างนะครับ <laughs> อยากให้ดังก็เป็นแตรด่วนนะครับ เดี๋ยวมีให้ฟังท้ายคลิปครับ ติ่งแมคโครก็ลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ